สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนาวมาก รอพี่นุ่มพี่ดาวเข้าห้องน้ำพี่นุ่มไม่ยอมกลับพี่นุ่มบอกอยากจะเดินต่อที่นี่บรรยากาศดีมากหนาวมากสวยมากด้วย
อะไรสวย
บ้านสวย
อะไรอีก
เป็ด
<laughs>
เรือด้วยเรือสวย
เรือก็สวยเนาะสะพานล่ะ
ทางก็โอเคมาแล้ว
สองสาวเรารอพวกเธออยู่
ไปหาแพนเค้กกินกันป่ะ
วิดีโอเหรอ
เหรอ
<laughs>
ยืน เรา
ไปค่ะเริ่ม
เชฟเจฟ
เมื่อวานทำไส้กรอกไหมลองไฟ
หนุ่มไฟแรงในเช้า
ทำ หมุนตัวเองนะ
มื้อเช้า
พิซซ่าแซลมอน กับ
ซาลามี่
เอ้ยอ่ะทุกคน
เฮ้ยให้มันต่อกันกับหมูอะไร
พิซซ่าแซลมอนกับ
ทุกคน
หมูซาลามี่
หมู
มีอยู่นี่
ไม่คือพี่กินหมูผมก็เลยแบบถ่ายมาทางพี่พี่กินแซลมอนด้วยป่ะ
กิน
อ๋อ
กินมาทุกอย่าง
ลืม เรื่องเป็นไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
ขโมยเหรอพี่ไม่ดีเปล่า ไม่ได้หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ขโมยเราแค่กลัวร้อนตอนออกไปข้างนอก
ถืออะไรอ่ะ
พัดลมเอาแฟนมาค่ะเธอช่วยเขินอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายไม่ชอบออกสื่อ
พี่ลืมเปิดตัวแฟนนะ
อันนี้เป็น service ของโรงแรมสามารถที่จะกดกาแฟ
ไงเป๋
แล้วเมื่อกี้ก็ล้มอีก
เจ็บ
เป๋
มันโง่ชนขอบโต๊ะ
เตะดังปังโต๊ะพัง เรากำลังจะไปไหน
เรากำลังจะไป
ส่วนนะ
อีชูนออกเสียงออกถูกไหมวะก็คือเป็นหมู่บ้านที่มีแม่น้ำหมู่บ้านที่ไม่มีถนนเลย ก็จะพายเรือไปหากันคล้ายๆอัมพวาก็จะเป็น อัมสเตอร์ดัมพวา
ถุงอะไรกันนะ
ถุงของกินเราเริ่มต้นด้วยแอปเปิลขนมปัง
เออมีขนมปังถั่ว
ถั่ว ไข่และซาลามี่ข้างล่างผลไม้วิตามินก็จำเป็น
อะไรคือการที่แดดร้อนแล้วกูหนาว
Hello
ถึงไหนแล้ว
ที่นี่คือ Giethoorn เขาบอกว่ามันเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีถนน
ต้องเก็บตรงไหน
นี่อะไร
ว่านี้จะมีแต่แม่น้
เป็น
นี่อะไร
ำเราจะต้องนั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านของเขา
เราก็จะมา นั่งเรือชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านแห่งนี้กันหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีถนนบ้านทุกๆหลังเนี่ยจะมีเรือเป็นของตัวเองจะต้องสัญจรโดยการใช้เรือเท่านั้น
เรากำลังจะไปหาจุดที่ขึ้นเรือ
เราจอง boat trip ไว้ถูกไหม
ของกินดูราคา7 ยูโร
ไม่แย่นะหมายถึงว่า <laughs> ถ้าหิวจริงๆก็ไม่ได้แพงมาก
ถ้าหิวอ่ะไม่มีอะไรแพงหรอก
เมายังเจฟ
ยังเลยไม่อร่อยเลย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เบียร์สดเมื่อวานเบียร์สดอร่อยกว่า
ฮัลโหล
Hello
อุ้ย
สวัสดีอยากแดกอะไรพูดมา รู้ว่านายอยากกินอะไรอ่ะเราก็ไม่อยากทำร้ายนายแต่แค่นายบอกมาว่านายอยากกินเบียร์ไหม
กินฟรีกันเหรอ
อันนี้ดีเนาะ
Look to the right side, our big friend. He's standing every day here, the big black dog. It's a good dog.
ฮัลโหล
You can give him a hand. No. Oh. When the rain is coming, he goes into the house, and when the rain is over, he comes back.
อัมพวาของ แท้
In the spring we came here, we saw for the first time that there was a lot of stars, of course.
ตรงนั้นมีหิ่งห้อย เออ
เอาไว้แสดงดนตรีใช่
When there's rain, there's
ไหม
ใช่
nobody coming.
แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรือมาล้อม
<laughs> Yeah, that's Holland.
รอบแน่เลยแต่ตอนนี้
That's the Netherlands.
เป็นนกพิราบแหละ
We have strange weather sometimes.
นกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
หนาวไหม
หนาวมาก
They do it all by themselves.
เผื่อได้เห็นช็อต มือถือตกน้ำ
ใช่ เรามีขนมปังอยู่ที่ห้องด้วยก็จะทำสเต็กกินกัน
ชีสฟู้ด วันนี้เชฟคือเชฟนุ่มกระทะเหล็ก
Everybody is chef.
ไม่ พวกแบบของดองของหมักดองซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะรู้ป่ะของพวกเนี้ยเราควรจะกินของที่สดๆแต่ว่ามันอร่อย
อืม โอเค
เขย่าเขย่าแล้วก็
คืออย่างนี้นะครับ
ครับ ยังไง
กินเลยอยู่
<laughs>
อันนี้คือเนื้อหมู
เนื้อหมูเหรอวะไม่ใช่หมูเหรอ
หมูพี่
หมู
อันนั้นก็หมู
เฮ้ย
แหม
อันไหนอะดูไม่ทันเลย <laughs> โดด
วันนี้จะกินสเต็กทีเนี้ยรอรถไฟมาอยู่ก็เลยจะหมักหมูรอ
สถานีรถไฟ
ถ่ายไปรอบๆเลยฮะดูบรรยากาศ
มาดูนะฮะ
สถานีอะไรนะสตีนวี
นี่คือสถานีรถไฟนะฮะแล้วเราก็มานั่งหมักหมูกันประมาณนี้อยากให้เห็นภาพกว้างๆกว้างๆ
ครับผม
<laughs> อันนี้ก็อร่อย ลองดูนะฮะอันนี้นะฮะ
อ๋อ
นี
ใส่ทีละชิ้นแล้วก็ใส่
่
แล้วก็ใส่ซอสโอ้โห
น้
นี่ครับ บาร์บีคิวซอส
โหโม่แม่งทุ่มเทว่ะเดี๋ยวเตรียมทิชชู่ให้มันก่อน
<laughs> เนื้อวัวใส่ได้อีก
มันจะแน่นนะพี่เอานี้ก่อน
เนาะ
กับหัวใจ
หัวใจ เขาเรียกว่าทำด้วยใจ
ผู้ชายคูๆคนกินใจ <laughs> เอ้ย
เฮ้ยอะไร อันนี้หัวใจไก่
แล้วหัวใจโม่อยู่ที่ไหน
อันนี้เรา ดูอยู่ปะเนี่ย
ำโอ้ยหมอ
รู้ไหมนี่เรียกอะไร
หัวใจอ่ะ
<laughs> ดวง เมื่อกี้เรียกคนใส่ใจ
ใจหล่นใจหล่น
เอาไหลมุกอย่าแย่ง
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เฮ้ยมีอีกปะเนี่ย
อันนี้เรียกอะไรรู้ไหม
ยังไง
อะไร
<laughs>
ไม่มีไม่ช่วยกันเหรอ
อะไรอ่ะเลี้ยงใจเหรอวางใจ
เอาใจใส่
วางใจ ยังไงถูก
ใช่ไหมเนี่ยเอ้ยวางใจใส่น้ำจิ้มหน่อย
ใส่มั่วตัวเลย
<laughs> โถ
โม่กำลังคนใจโม่แล้วทำไมหัวใจน้อยจังอ่ะ
โม่ใจน้อยเหรอ
มีคนขี้น้อยใจหรือเปล่า
หรือว่าใจเดียวเหรอ
อ๋อ
หลายใจ
<laughs> มันหลายใจพอแล้ว อยากให้ดูภาพกว้างๆ <laughs> Oh my god
พี่ไปหยิบเตามา
<laughs> เราจะบาร์บีคิวกันตรงนี้หน้าบ้านอันนั้นบ้านยานัทอันนั้นบ้านเราบ้านโมอยู่ท้ายซอยนู่นแต่ว่ามาเล่นกับเพื่อน <laughs> บ้านเราอยู่ไหน แถวแถวสถานีหรือเปล่า <laughs> ไม่เหรอไม่ขำอ่ะอ๋อไม่ขำอ่ะกินขนมกบเกลื่อนหน่อย
อุ้ยมีคนมาเขาจะต้องแบบอีพวกนี้สีอุย
บังบัง
ไอ้พวกนี้กินเครื่องในด้วยน่ากลัวอย่างเงี้ย <laughs> มันเอาเครื่องในมาจากไหน ห่านตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
เอากินขนมกบเกลือนหน่อยนุ่ม
<laughs> ขอบคุณ
อ้าว
<laughs>
โมเสื้อโมกำลังจะเลอะบาร์บีคิว
อะโมอะทิชชู่นะ
เสื้อที่ซื้อมาใหม่นะฮะ30 ยูโรเฮ้ย
45ให้เกียรติด้วย
45 ตัวไหน30ตัวไหน30
ตัวนี้
ตัวนี้ก็
เอามากบกันอีกหน่อย
คราวนี้เนื้อวัว
อันนี้เป็นเนื้อวัวของเจฟ
ไหนขอดูหน้าหน่อย หน้าเจ๊
อ๋อ เนื้ออย่างดีนะฮะ
เออได้ ทางดีอ่ะซูเปอร์มาร์เก็ต
เดี๋ยวนะเรารอรถหรือว่ามันมาแล้วนะ <laughs>
ได้
แง้มแล้วก็ใส่ซอสเข้าไป แล้วก็เขย่า เก่งมากเลยทุกคน
เชฟเจฟไป
เก่งมากนะ
เชฟเจฟไป
ลงมาครับ
เกลียดท่าเขย่าสุด
ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนื้อ ไม่หมักอร่อยกว่า
สรุปน้ำจิ้มไม่อร่อย
น้ำจิ้มนี่คือทำร้ายทุกอย่าง
ไปดูที่มันสุกแล้วกัน
โอเค
ไปดูกัน
แพนไปปุ๊บเร็วๆหน่อยหมุน
ปุ๊บปุ๊บเอ้าไม่ไป
ไม่ใช่ไปปุ๊บทางนู้น
ทำไมเขาไม่ไปเฮ้ยทำไมเขาไม่ไป
ไปทางนู้น
ไปครับ
ไม่ต้องไปละ
<laughs> อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
หนึ่งสองไป
อึ๊บ
เป็นพี่อะนะ อายุมากสุด ล้างเร็วๆล้างเร็วๆตรงนั้นน่ะตรงนั้น
ตรงไหน
<laughs> กลับไปทำสเต็กกินกันสเต็กที่หมักไว้แต่คลิปส่วนนี้จะไม่มีเพราะเราจะแวบแวบ
ว้าว
แวบแล้วไปโผล่ที่เตาเลย
แล้วอันนี้มันจะไปโผล่ตรงไหนอ่ะ
อ่า
เก็บไว้ดูเล่นเอาไว้ท้ายคลิปนะ บาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ